สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับคุณครูเพ็ญศรีคนสวย เคยสงสัยกันไหมคะว่า คะ ค่ะ นะคะ ใช้แบบไหนถึงจะถูก เคล็ดลับง่ายๆ แก้ปัญหาโลกแตกที่คนไทยต้องเจอ วันนี้เราเรียนไปพร้อมๆกันค่ะ นักเรียนรู้ไหมคะว่าคำว่า สวัสดีค่ะ กับสวัสดีคะ ต้องใช้แบบไหนถึงจะถูก วันนี้เราจะมาเรียนการใช้คำว่า ค่ะ คะ นะคะ ให้ถูกต้องกันค่ะ มีนักเรียนคนไหนเคยใช้คำว่า คะ ค่ะ ผิดบ้างไหมคะ วันนี้เราจะมาเริ่มที่คำว่า ค่ะ ใช้กับการบอกเล่า หรือการตอบคำถาม ครูจะยกตัวอย่างนะคะ ฉันไม่สบายค่ะ ฉันชอบกินผัดไทยค่ะ คำว่า คะ ใช้กับคำถามและเรียกขาน ครูจะยกตัวอย่างนะคะ คุณกินข้าวยังคะ คุณย่าคะ คุณแม่คะ นะคะ ใช้เพื่อให้ประโยคนุ่มนวล ใช้ได้ทั้งกับการบอกเล่าและประโยค ขอร้อง ตัวอย่าง ฉันกำลังกลับบ้านแล้วนะคะ ช่วยถือกระเป๋าให้หน่อยนะคะ มีนักเรียนคนไหน อยากจะสรุปให้เพื่อนๆฟังไหมคะ ครูมีคะแนนให้นะ
หนูค่ะ หนูอยากตอบสรุปการใช้คำว่า ค่ะ คะ นะคะ ค่ะ ใช้บอกเล่าหรือตอบรับ คะ ใช้กับคำถามหรือเรียกขาน นะคะ ใช้เพื่อความนุ่มนวลค่ะคุณครู
คุณครูคะ หนูอยากลองแต่งประโยคดูค่ะ ตัวอย่างนะคะ หนูเดินมาโรงเรียนค่ะ
วันนี้นักเรียนทุกคนเก่งมากๆเลยค่ะ รวมถึงนักเรียนทางบ้านด้วยนะคะ อย่าลืมกลับไปลองใช้คำให้ถูกต้องด้วยนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ ให้คุณครูเพ็ญศรีคนสวยด้วยนะคะสำหรับวันนี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ